โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ อ้าว วันนี้เป็นคิวของพี่ยักษ์นะ ยักษ์เขียว ยักษ์เขียว พี่ยักษ์ Versys พันนะครับ แต่ จุดจุดจุดไว้ก่อนเลยนะครับ แต่พี่ยักษ์ Versys พันยักษ์เขียวตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังเรียกว่ามี อารมณ์ความชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตยังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเขาสำหรับเจ้าของรถคันนี้นะฮะ โจทย์ก็เลยเป็นที่ว่าอยากได้ชุดกล่องพลาสติกนะครับอ่าชุดกล่องพลาสติกให้มันดูสปอร์ตนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยเขายังมีความรู้สึกอยากได้แนวสปอร์ตสปอร์ต นี่ก็เลยออกมาเป็นทรงนี้รูปนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราเราเราดูรอบคันกันก่อน ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะดูแปลกตาจากที่เราเคยจัดใส่กันไปนะครับ เจ้า Versys พันโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ เลือกที่จะใส่กับตัวปิ๊บอลูมิเนียม อ่า อ่าครับ ในส่วนของตัวชุดกล่องสามใบตัวนี้นะครับ เป็นชุดกล่องจาก SHAD นะครับ ทั้งสามใบอ่าใบบนเนี่ยจริงๆแล้วลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับ เป็น SHAD เอส เอส สี่สิบแปด รหัสของเขาก็คือ สี่สิบแปด ลิตรนะครับ ความจุ สี่สิบแปด ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ นี่ นะครับ ในส่วนของตัว SHAD สี่สิบแปด นะครับ กล่องข้างที่จะเข้าชุดกับเขาเนี่ยก็จะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสามคันอ่าสามรุ่นด้วยกันในยี่ห้อเดียวกันคือ SHAD นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเล็กสุดจะเป็น SHAD ยี่สิบสาม SHAD สามสิบห้า และ SHAD สามสิบหก ที่เราใส่ให้เห็นอยู่นี้คือ SHAD สามสิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของตัว SHAD เขานะครับ ก็แอบแอบมีความเป็นสปอร์ตสปอร์ตกล้องกล้องเดี๋ยวเอาเอาเอา SHAD ยี่สิบสามมาลองด้วยดีกว่า แล้วก็เอาสามสิบหกข้างซ้ายนะข้างซ้าย เอามาลองเฉพาะข้างซ้ายเห็น นี่ นะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับเป็น ชุดกล่องพลาสติก เอ บี เอส ที่เมื่อติดตั้งแล้วเนี่ยนะครับ มันทำให้รถมันดูสปอร์ต อ่าดูทรวดทรงองค์เอวของเขาดูรอบๆเขาเลย ครับผมหยิบเลย อ่าวันนี้เรามีแจกข้าวกันแจกข้าวด้วย อ่ะ เราจัดทำนะครับ Panther เนี่ย rack ท้าย Panther เราจัดทำตัวอะแดปเตอร์ ทำให้ตรงรุ่นเลยนะครับ ที่จะยึดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ นะตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เราทำให้ตรงรุ่นกับอ่า Versys พันเฉพาะเลยนะครับ เพื่อ จะ อะแดปเตอร์ชุดนี้จะไม่สามารถที่จะไปใช้กับตัวยึดของตัว อ่า rack สำหรับติดปี๊บ rack สำหรับติดกล่อง จี วี Kappa ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้เฉพาะของ SHAD เท่านั้นนะครับ นี่ฮะ อ่าทำมาตรงรุ่นเลย ใช้เหล็กหนาอบ powder coat อย่างดี มีจุดยึดแล้วก็เราพยายามจากโจทย์ของลูกค้าคือเราพยายามทำตัวกล่อง ให้มันแนบตัวรถอ่าทำตัว rack ก่อนทำตัว rack ให้มันแนบตัวรถที่สุดนะครับทำให้แนบตัวรถที่สุด แล้วก็คนซ้อนยังขึ้นซ้อนได้แบบปกติอ่ะเดี๋ยวผมลองขึ้นให้ดูนะคนซ้อนนั่งปกติเลยอ่ะเดี๋ยวเอานี้หลบนิดนึงชึบชึบนะครับปึ๊บยืนขึ้นเลยปึ๊บอ่านั่งเป็นคนซ้อนนะชึบนี่ครับอ่าระยะเห็นไหมฮะไม่ได้กวนใจไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน่องกับขานั่งปกติเลยนะครับสำหรับชุดกล่องข้างชุดนี้ หรือแม้กระทั่งปี๊บที่เราทำก็เช่นกันนะครับ ระยะของเขาก็จะนั่งปกติสำหรับคนซ้อนเพราะจุดประสงค์คือต้องไปด้วยกันได้นั่นเองนะครับ ถ้าทำมาแล้วคนซ้อนไปไม่ได้ คงไม่ได้ออกอะนะสำหรับรถนะครับอ่ะทีนี้เราดูกันนิดนึงว่าถ้าอันนี้เอาข้างซ้ายมาใช่ไหมโอเคเราดูกันนิดนึงครับว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนใบนี้เป็นสามสิบห้านะปึ๊บถอดออกนะครับไขกุญแจก่อนปึ๊บนะไขกุญแจนะครับ แล้วยกจับมือจับมือซ้ายจับมือจับนะครับ มือขวาปลดสลักปึ๊บนะครับ เมื่อปลดสลักแล้วนะครับเอถ้าเรายืนพักข้างรถแบบนี้เอาใหม่เอาใหม่นะครับ มือขวาจับมือจับมือซ้ายปลดสลักนะครับ ยืนข้างรถแบบนี้เนาะหันหันหน้าไปท้ายรถนะปึ๊บยกตัวกล่องขึ้นแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนื่องจากกล่อง SHAD ที่อ่า SHAD เอส เอส สามสิบห้าและสามสิบหก สามสิบห้าและสามสิบหกจะเป็นกล่องแบบเปิดข้างอ่านะครับปึ๊บยกมือจับขึ้นมาเปิดตรงนี้เป็นสลักเปิดฝาครับเพื่อนสลักเปิดฝาปั๊บนี่ฮะอ่ามาดูด้านนี้ครับมาดูด้านนี้นี่ครับกรณีที่เพื่อนมองว่ามันเปิดฝาข้างแล้วของเขิงที่ใส่ไปมันจะหกออกหล่นอะไรไหมเนี่ยคำแนะนำของเราก็คือหนึ่ง option ที่หนึ่งก็คือซื้อ inner ซึ่งเขามีขายแยกนะครับตัวกระเป๋า inner สำหรับ SHAD สามสิบหกโดยเฉพาะสั่งได้นะครับผมหรือเพื่อนๆจะเอากระเป๋ากันน้ำที่มันไซส์ขนาดพอดีพอดีเนี่ยใส่ของเข้าไปก่อนแล้วยัดเข้าไปในตัวกล่องก็ได้เช่นกันตัว SHAD สามสิบห้าและสามสิบหกความพิเศษของเขาก็คือเขาสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบเออมันเป็นกล่องข้างที่ออดีไซน์มานะครับตอบโจทย์สายสปอร์ตที่นี่นะครับให้มีที่เก็บหมวกนี่จัดการเก็บให้เลยนะครับปึ๊บเดี๋ยววางเก็บหมวกนี้ดีครับปึ๊บนะครับใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบแบบนี้เลยวางสายรัดชึบนี่ฮะแล้วปิด ปึ๊บตำแหน่ง ตำแหน่ง ปึ๊บโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะใส่ผิดด้าน ใส่ผิดด้านปึ๊บเดี๋ยวใส่ด้านนี้สิ ชึบนี่ฮะ ตัว SHAD สามสิบห้ากับ SHAD สามสิบหกเท่านั้นนะครับที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ ส่วน SHAD รุ่นเล็กคือ SHAD ยี่สิบสามใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะเพื่อนนะ ปั๊บ นี่เราติดอะไรเนาะ ปึ๊บนี่ล็อกได้เรียบร้อยนะครับปึ๊บอ่ะตัว SHAD สามสิบห้ากับสามสิบหกเท่านั้นที่สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับเวลาเปิดปั๊บ กดสลักปึ๊บนี่ครับ อ่าเขาดีไซน์มาเลยเพื่อการใส่หมวกโดยเฉพาะ หรือเราจะเอาไปใส่ของสัมภาระก็ไม่ว่ากัน นะครับปึ๊บ ปิดปึ๊บนะครับล็อกแล้วไขกุญแจล็อกได้อ่ะเดี๋ยวเราถอดกันดูนิดนึงว่าตัว rack ของเขาหน้าตาเป็นยังไงสำหรับ rack SHAD นะครับ เปิด สลักไขกุญแจสลักปุ๊บนะครับเอามือจับขึ้นมาจับมือจับไว้นะครับแล้วก็มือซ้ายค่อยๆงัดชุดล็อกนี้นะฮะมันงัดได้แต่ต้องไขกุญแจก่อนนะถ้ายังไม่ไขกุญแจมันงัดไม่ได้นะเพื่อนนะปึ๊บ อ่า ยกขึ้นนะครับแล้วก็ดึงออกจากสลักแบบนี้ ตัวลักษณะตัว rack ท้ายของเขาจะเป็นลักษณะ rack ท้ายแบบ สาม พี แบบนี้ครับ อ่า สาม พี ตัวนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว L เนอะนะครับตัว L มาพร้อมชุดล็อก ที่หัวของเขานี่ครับแบบนี้เลย นะครับจุดยึดแน่นหนามั่นคงนะครับเข้าไปยึดอยู่บริเวณที่พักเท้าและไม่เป็นอุปสรรคต่อคนซ้อนแต่อย่างใด เวลาใส่นะครับ เวลาใส่อันนี้ใส่ตัวสามสิบหกให้ดูลองเทียบดูเลยนะ อ่าอันนี้ SHAD สามสิบหก สามสิบห้ากับสามสิบหกจะต่างกันที่เรื่องของความกว้างนิดนึงนะครับ นี่ฮะปึ๊บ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 
แล้วถ้าเป็นปี๊บข้างแชทอะครับ
ปี๊บข้าง SHAD ต้องใช้ สี่ พี ครับพี่ก้องนะครับซึ่ง rack จะเป็นอีกทรงหนึ่งนะครับไม่ใช่ rack ตรงนี้ เอ๊ะ ไขกุญแจปลดล็อกแล้วนะครับนี่ครับนะครับเอาแง่งตัวนี้นะครับเข้าก่อนเข้าบริเวณอ่าตัวตัวขาแนวตั้งนี้ก่อนนะครับปึ๊บ เชฟ อ่าแล้วเราวางตัวแขนของเขาเนี่ยครับชุดล็อกชุดนี้ครับวางให้มันได้ล็อก นี่ฮะวางให้มันได้ล็อกแล้วเมื่อได้ล็อกแล้วกดปึ๊บ ล็อก ออกเดินทางได้ นี่คือ SHAD สามสิบหก อ่าดูด้านหนึ่ง SHAD สามสิบห้า เอ๊ะอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองใส่ SHAD ยี่สิบสามกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าหน้าตาเขาเปลี่ยนไปขนาดไหน อันนี้คือ SHAD ยี่สิบสามซึ่งเป็นกล่องเล็กสุดของ SHAD ยี่สิบสาม ลิตรแบบรุ่นบางปึ๊บใส่ ใส่ชุดล็อกครับ ปึ๊บ อ่าโอเค ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ SHAD ยี่สิบสาม สำหรับส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวนะครับสำหรับเจ้า Versys พันนะผมมองว่า SHAD ยี่สิบสามเนี่ยมันสะดวกกับการใช้งานในเมืองนะครับแต่พอมาอยู่กับรถแล้วมันอาจจะดูเล็กไปหน่อยนึงนะครับถ้าต้องคนที่ ถ้าคนที่ไม่ได้ต้องการใช้งานในเมืองอยู่แล้วแต่ต้องการความเหมาะสมแล้วก็ออกเดินทางไกลเนี่ยผมแนะนำให้ SHAD สามสิบห้า สามสิบห้าจะดูดีที่สุดนะครับ สามสิบห้าจะดูดีที่สุด ในความชอบส่วนตัวนะแต่อย่างที่บอกว่าแล้วแต่เพื่อนๆที่ชอบนะครับใส่ครับ เออเอาตัวสลักนี้เข้าก่อน นะครับ เออ นะครับให้ตัวแง่งของมันเนี่ยเข้ารับกับตัวสลัก แบบนี้นะครับเมื่อมันเข้าที่แล้วเรากดตัวชุดล็อกลงปึ๊บนะครับแล้วก็ล็อกฝาออกเดินทางได้นี่ สนนราคาชุดนี้นะครับทั้งชุดเดี๋ยวผมใส่ราคาชุดกล่องบน SHAD สี่สิบแปด ไว้ให้ด้วยนะครับพร้อมเบาะพิงนะครับก็จะมีตัว กล่องบน สี่สิบแปด ลิตรนะครับ rack ท้าย Panther สำหรับ Versys พันโดยเฉพาะนะครับชุด rack ข้างอะแดปเตอร์และตัวกล่องกล่องเนี่ยผมจะใส่ราคาไว้ให้ทั้งสามแบบเลยนะคือ เอช เอส สามสิบห้า เอช เอส สามสิบหก นะครับและตัว SHAD ยี่สิบสาม เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้ทั้งคู่เลยอ่ะตอบคำถามอีกหนึ่งคำถามน่าจะมีคนสงสัยอยู่ค่อนข้างมากนะครับว่า ความกว้างของเขา นะความกว้างของตัวกล่อง SHAD สามสิบห้า และ สามสิบหก นะครับ ถ้าเมื่อติดตั้งแล้วกับชุด rack ของเราเนี่ยความกว้างของเขาเนี่ยรวมๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซน นะครับหนึ่งร้อยห้าเซน อ่า ตัวความกว้างของเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าเซนเฉพาะตัวกล่องล่ะ เฉพาะตัวกล่องเนี่ยผมให้อยู่ที่ ยี่สิบแปดเซนติเมตรความกว้างนะ ข้างละนะข้างละ นะครับความยาวอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนติเมตร ส่วนความสูงของเขาเนี่ยอยู่ที่สามสิบ ห้า สามสิบหก สามสิบหกเซนติเมตรนี่คือเอ่อเขาเรียกไปเอ่อ ไซส์นะครับแล้วก็ขนาดของเจ้าตัว SHAD เอช เอส สามสิบห้า ที่เป็นรุ่นที่เราแนะนำ โอเคสนนราคาเดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้นี้เลยใต้โพสต์เลยเพื่อที่ดูทาง อ่า YouTube นะครับก็เข้าไปดูแล้วกดดูเพิ่มเติมนะใน YouTube นะครับกดปุ่มดูเพิ่มเติมแล้วผมจะใส่รายละเอียดราคาไว้ให้ในนั้นหมดแล้วแต่ถ้าสงสัยหรืออยากพูดคุยก็โทรมาสอบถามกันได้เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะครับผมส่วนเพื่อนที่ดูใน Facebook นะครับก็สามารถกดดูรายละเอียดใน Facebook คลิก Facebook ได้เลยนะครับใส่รายละเอียดราคาไว้ให้ทุกชิ้นเลย ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ